<laughs> สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนู่นเดินไป เร็ว <laughs> พาโกโกวามาทุ่งนานะคะ เอาเสบียงให้พ่อนะคะ มีน้ำมีขนมนะคะ เขาบอกว่าเขาโทรตามนะ <laughs> เมื่อไหร่ไหนว่าเอาน้ำมาให้เขาอะลืมนะคะ ลืมมาแต่ไปรับเด็กน้อยนะคะ เมื่อกี้ก็รถไถตกหลุมล้อข้างหนึ่งสำเอียงเลยทุกคนโอ้ยใจหายใจความคิดว่าจะติดซะแล้วเมื่อกี้ โอ้
จะตัดจิตอาวุธ
โอ้รถไถติดเหมือนอาวุธเลยไอติม <laughs> ไม่ ฮะ ไอติม ฮะ สิเน็กไถนานะคะไถให้มันแล้วๆเด้อบ่แล้วดอกนานี้คงไถบ่ได้ดอก ถ้าไม่รถไถน้อยนะ ติดแท้ๆนานี้ ทุกคนดูนะคะ สภาพนี้คือไถไม่ได้หรอก เนี่ยขนาดแบบคนเดินนะทุกคนดู <sighs> อยาก มาสิ
หาด้วย
มาสิ อันนี้ก็ทุ่งนาของเรานะคะ นา26ไร่ของเรานะคะ อาอยู่ตรงนี้แหละ นั่งรอตรงนี้แหละ เดี๋ยวพ่อก็มา
มาตาปุดเดียว
อ๋อปวดเยี่ยว โกโกวาปวดเยี่ยว โอ้เสียนิกนะคะ ใส่ซิ่งซิ่งซิ่งอุ้ยหิวน้ำแล้ว หิวน้ำแล้ว <laughs> เอามาให้จากที่โอ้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 เอาไปต่อนะไปต่อครับ อ้ายทำไมมันเอียงข้างหนึ่งอย่างนั้นล่ะโอ้ยหวาดเสียว นาข้างล่างมันยิ่งแต่ต่ำนะคะ ทุกคนก็คือนาเนี้ย แล้วก็ข้างล่างมันต่ำส่วนข้างบนอ่ะมันสูงอยู่ทุกคน นาข้างล่างค่อนข้างต่ำนะคะแล้วก็สาเหตุทำให้น้ำมันแบบว่ามันขังอยู่นานนะคะ แล้วก็ ทำให้ข้าวล้มนะคะ ก็คือข้าวล้มทุกปีนะคะ ใช่นาข้างล่างข้าวล้มทุกปีเพราะว่ามันต่ำพอเขาปล่อยน้ำมาใช่ไหมพอใกล้จะเกี่ยวปุ๊บเขาก็ปล่อยน้ำออกใช่ไหมคะแล้วก็นาเรามันต่ำ ใช่มันก็เลยล้มนะ ก็มีแพลนว่าจะขุด ต้นนี้ออกนะคะต้นนี้มันเป็น ตะโมอ่ะทุกคนนั่นแหละว่าจะขุดตะโมตรงนี้ออกแล้วก็ข้างล่างฝั่งนู้นนะคะแต่ก็ ขุดไม่ทันนะคะ ด้วยความที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องให้แมคโครมาขุดเนาะแล้วก็ฝนด้วยอะไรด้วยนะคะก็ขุดออกไม่ทันนะคะ ก็น่าจะ ปีหน้านะคะถ้าขุดก็คือขุดปีหน้านะ อันนี้ก็รอเสี่ยเน้กนะคะ ส่วนอันนี้ก็นั่งกินขนม รอพ่อนะคะ
เพชรมากเลย
โอ้เผ็ดมากเลย
ถ้าเราไม่เผ็ด
ขนมหกหมดแล้วอ่ะ
จะเป็ดเผ็ดเป็ด
<laughs> ทำขนมหกนะเดี๋ยวมดมันมา อร่อยไหมคะ
เผ็ดมากเลย
เผ็ดมากเลย เผ็ดจริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs>
แดง
จริง โอ้ เผ็ดจริง เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะคะ ไปโรงเรียน 7:47 น.นะคะก็ไปอยู่กับคุณครู ใช่ไหมคะ ใช่ แล้วก็ บ่ายโมงครึ่งเอ้ยไม่ใช่ 2:30 ครูให้ไปรับนะคะ 2:30ก็ไปรับกลับบ้านนะคะปกติ ก็
ตายเด้อ
เอา ทีละเส้นสิลูกเอาทีละเส้นมันจะไม่หก
ปูเท่นไง
ปกติเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ บ่ายสองก็ไปรับกลับบ้านแล้วนะคะแต่ว่าอาทิตย์นี้ครูแจ้งในไลน์นะว่า บ่ายสองครึ่งนะคะ ก็ไปรับกลับบ้านนะคะ
<laughs>
อันนี้ก็ซื้อขนมมาจากเซเว่นนะคะตอนเราไปซื้อน้ำมันให้พ่อเนาะ ค่อยๆกินนะ เดี๋ยวมันติดคอนะทาโร่อ่ะ ทาโร่ติดคอ มาตามดูเสี่ยเน้กกันต่อนะคะ หวาดเสียวมากนานี้ โอ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนดูมันสำเอียงมากเลย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้
มันขึ้นไม่ได้เลย
โอ้ ทำไมมันถึงขึ้นไม่ได้อะ
มันติดน้ำมัน
มันติด
ทุ่งนาเลย
เน่ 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 โอ้ ติดแล้วครับ ตอนนี้รอรถไถพ่อเช้ามานะคะ เดี๋ยวรอคุณเปือนมานะคะ ไม่รู้ว่ากลับจากบ้านหินโคนแล้วยัง ตอนเราเดินมาเราถามว่าเห็นว่าอยู่บ้านหินโคน รอผู้บ่าวมาลากให้นะคะทุกคน
ไปมา ไปก็ตาม
ดูสภาพ กินขนมไหน ดูนะคะ เล่นขี้โคลนมาทุกคนดู แล้วก็ดูสภาพนานะคะ
อ้วก
อ้วกอะไร ติดคอบ่ ไม่ต้องกินแล้วค่ะ มดเริ่มมดน้อยๆอ่ะ มันกัดด้วย
มดกัดเลย แล้วคันกัดเลย